นั่งรถต่อเลย
<laughs> ครับ
อยู่บ้านเขาเยอะเขาสวยนะ
อะไร
ทำใหม่
นึก
อ่ะ
ทำอะไร เป็นไงมั่ง
งานเก่างานเก่า
งานเก่า
ไม่เจอนานแล้วเนี่ยมีเมียแล้วเหรอ
ยังยังเหมือนเดิม
เอาเห็นเลนบอกมีเมียแล้ว
ใครบอก
เลน
มันรู้ได้ไง
วาสนามีเมียแล้วแม่
ชื่ออะไร
ก่อนบอกไอ้เลนเอเลนมันเห็นมาวะวาสนาหายไปนาน มันมีเมียแล้ว อยู่ที่เดิมปะ
ในในห้องป้า
ฮะ
ห้องไหนป้าอยู่ห้องไหน ในห้องใครบ้างเนี่ย
แล้วไปถ่ายอะไรดูอะไร
ถ่ายรูปดู เอาไปดู
เนี่ยห้องป้า
มีห้องป้า
ห้องที่ชิดอยู่ห้องน้องห้องเล็ก
อ๋อห้องริมห้องริมนู่นเหรอ
เออห้องที่ชิด
นั้นตรงนู้นห้องน้ำ
ห้องห้องน้ำกับห้องครัว
อ๋อห้องน้ำห้องครัวทำอย่างนี้แล้วโอ้โหสวยนะ
สวยไหม
สวย แล้วปูกระเบื้องพร้อม
ปูกระเบื้องเออของ
แล้วมัน ข้างล่างใช้อะไรเหล็กหรือว่าเป็น แผ่นอะไรครับ
แผ่นพื้น
แผ่นพื้น
แผ่นเสาเข็มเสาเข็มลง
อ๋อเท่าแก่เท่าแก่มาทำให้
เออ
มันก็สวยนะ
ดีไหมสวยเลย
สวยดีครับ
เออ
ประมาณ
แสนกว่า
หมดแสนกว่าเท่าแก่ก็ออกให้เลย
แสนห้าเป็น
อ๋อเงินเงินป้าหรือว่าเงิน
เงินเท่าแก่
เงินเท่าแก่อ๋อ
เงินชื่อติ่ม
เอเอเลอยู่ห้องเดิมเอเลอยู่ห้องเดิม
เออไอ้เรียนลงห้อง
อยู่ห้องเดิมของมัน
อยู่ห้องเดิมมันแหละเดินไปดูดิ
<laughs> เมื่อกี้มาบ้านมาบ้าน
เป็นไงสบายดีอยู่ที่เก่าเหรอ
ก็อยู่ที่เก่าครับสบายดี
เออก็ไม่เห็นมานานแล้ว
ก็ช่วงนี้มัน
เราพูดได้เลยมาสาวมีเมียแล้วบอกไง
มันไปเชื่อพี่เขยพี่เขย